ใส่เสื้อเพื่อนมึงใส่เสื้อแล้วรู้สึกว่ามันจืดชืดกันไป
เปลี่ยน
ไอ้
ดูได้
เป็น
ตอมทุก
ออกว่าใคร
ก็ได้
วัน กูไม่ได้
โอ้เสียใจเชื่อมันไม่พอเงินไม่พอนะสิ
กินโดน
ไม่ใช่ดิมึงกดไปดูกระเป๋าดิไปดูโค้ดอ่ะที่มึงว่าทีมแบบโค้ด
อ่ะ นี่เหรอ เฮ้ยเปลี่ยนเป็น
ฉัน
เออ
เขียวดีกว่าไอ้เขียว
ไม่ได้เพิ่มหัวใจ
นี่เปลี่ยนละ
เฮ้ย
ไปกันดีกว่า
ไอ้เหี้ยอะไรนะ เนี่ย
โอเค
โซ
วันนี้เราอยู่กันใน
ลี
Pressure EP
ไอ้โม
3 นะครับผม
ไอ้โมมึงกลับไปเช็คชุดมันมาในเกมดิชุดเหี้ยวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยต้องไปดูก่อนเนี่ย
วันนี้เราจะมาเล่นชา
But you gotta be there for me too.
จริงดิ เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอเควันนี้เราอยู่กันใน
เฮ้ย
ดูดิ
Pressure EP 3 นะ
อะไรวะ
เพดี้อ่ะ
ครับ
เพดี้
วันนี้เรามาเล่นแบบไม่ใช้ไฟนะครับเป็น challenge นะผม
ต้องเปิดเสียงเกมมันตาย
อะไรนะมึงจะไม่ใช้ไฟ
มา ห้ามใช้ไฟเลยเป็น challenge บอกเลย
อันไฟ
มึงไม่ให้เซียนใช้ไฟไงมึงก็เลยจะไม่ผ่าน ไม่เป็นไรหรอกกูอ่ะ
ผ่านด้วย
เก่งแบบโคตรๆแล้วอ่ะ
เออกูเพิ่ม
กูจะทำแปด
กูสั่งผิดกูจะสั่งกล่องพยาบาลแต่ว่ากูเดินไปเถอะสั่งแฟลชบีคอนเถอะ
จะทำแปด
ไฟก็ได้หรอกกูอ่ะมันระดับไหนแล้ว
Pressure EP นี้ครับผมหวังว่า
ปกติเวลา ดับ เดี๋ยว ไปเพราะว่ากูมันเก่งเกินไป
เราจะมีคนรอด
ไม่ใช่กูแน่นอนที่จะตายมัน
ว่า พูดอย่างเงี้ยว่าเดสแฟกจัดๆแหละ
คนเลยคนนี่เจอแล้วเจอแล้ว คนหาของก่อนหาของ
ไอคิวมึงต้องรอดนะเว้ยเฮียมึงอุตส่าห์โม้อะไรไว้เยอะอะ คลิปเป็นพยาน
กูไม่ได้โม้
ตายแน่เดสแฟกมาขนาดเนี้ย
คลิปมันเป็นพยานไว้คิวกูบอกไว้ก่อน
หลังมึงอ่ะ
เสียงเดินที่อะไร เสียงเดินที่อะไรแม่งดังอย่างวะ
เสียงเดินนั่นเปล่า เอากูได้การ์ดไอ้นี่
อะไร เนี่ย เฮ้ยอะไรวะ ทำไมมันไฟมันสลัวสลัว
ไม่ไฟมันนี่ เฉย
โอ้ยแม่งยากจริง
กูได้กุญแจห้องลับมารีโพระดับโอซี
ไม่ใช่ห้องลับมันเป็นกุญแจไว้ไขห้องอะไรกัน
ยาก
ระดับ
กูจับ
จริงไอ้เหี้ยแบบไม่ใช้ไฟ
โอซี
กูไม่ขโมยไป
อันนี้เป็น challenge EP 3 นะครับผมที่ผมตั้งใจจะให้ทุกคนได้ดูนะเฮ้ย
กูไม่ได้สั่งไง
EP 3 หรือ 4 วะกูลืม
ตา
สาม
3เหรออ๋อเอา3
นี่
3ก็3
แล้วกูจะขึ้นยังไงอ่ะ
มึงก็รอดิ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่
เฮ้ย
เออมันยากอยู่นะเว้ย
เลยการเปิดไฟแต่มันเปิดอะไรไม่รอกูวะ
นี่ทำไมไฟมันดับอ่ะ
แล้วก็กูปิดไฟอ่ะ
ปิดทำไมมองไม่เห็น
ปิดไฟฟ้า อย่าโดนช็อตตายเลย
อัดอยู่
อ่ะแล้วพวกมึงไปไหนกันแล้วเนี่ย
เราอยู่ตรงไหนวะ
น้องน้ำพวกชาย
กับดิก้า
เฮ้ยพวกมึงเปิดของ
ไปรอที่ อ่ะโห
พวกมึงจะเปิดรั้วนะเว้ยเปิดรั้วแล้วเปิดหยิบไฟฉายอ่ะจบแล้วก็เริ่มใหม่หมดแล้วนะ
เอ้ยพวกมึงอยู่
ได้แล้วสาม
ก็นึงหาของหาหา
อันแก่ปิง
เราลงห้องนี้ไอคิวเราลงห้องนี้
เอ้ยได้ซีโฟ
ไม่ ห้องไหนวะ
รอ พวกนั้นก่อนไหมรอพวกนั้นก่อน
มึงอยู่ห้องไหนวะ
รอ
นี่ไงกูเจอแล้ว
อยู่ใต้น้ำมึงมาห้องนั้นดิพวกมึง ไม่มีไฟแล้วยาวอย่างว่ามึงรออยู่เป็นหลุมมึงไปตามมันดิ
นี่ไงข้างบน นี่ข้างบน
เนี่ยมาละ ไอ้พวกกระจอกมาละ
กูไม่ต้องใช้
มึงด่าเทพ มึงด่าท่านเทพพี่คิวเหรอ
ระดับ
กระจอกกระจอกไอ้สัตว์กระจอก
น้องกลัวมาก่อน เอ้าว่าจะเก็บไว้เป็นของต่างหน้าซะหน่อย
กระพริบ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 กูขอตู้นี้ขอตู้นี้
เฮ้ย ขอตู้นี้กันตัวตู้ด้านหน้าไป
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
หาตู้ไป
กลัวตู้ใต้น้ำ
ตู้อย่าเพิ่ง มาแล้ว
กูแอบเลย
ไอ้ปรมาจารย์อย่างมึงเนี่ยจะตายด้วย
อีกระจอก ตัวอัพตัวอาเบะ ชิว
จะประตูนี้ดิ หรือประตูนั้นวะ ประตูนั้นเหรอกูแค่เข้าไปไม่ตรง ไป เอ้ยมึงกดมึงอย่ากดที่ชักรัวๆนะจะหยิบไฟฉายมาเนี่ยเริ่มใหม่หมดเลยนะขอเตือนอีกรอบนึงเลย
ไปเร็ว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 
แค่หยิบก็ผิดด้วยเหรอวะ
ถ้า EP นี้มันมีคนรอดมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากอะแบบรอดไปกันหมดอะ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ
หยิบก็ผิดเลยครับมึงจะได้ผมจะได้ผมไม่ได้ทำนะแบบใดในได้แล้วแบบที่ห้ามปิดไฟเลย
ให้หมด
คิวมึงรีบขึ้นมาอ่ะ
กูหาของอยู่
ใครมันเปิดอะไรวะไฟ มันน่ะ
โอ้ยมึง เฮ้ยใครเปิด
มึงรีบขึ้นมาเหอะคิวเขาอยู่ประตู19กันแล้ว
กูมาแล้วเนี่ย กูมาตั้งนานแล้วเนี่ยมึงไม่เห็นหรือไงวะ
เฮ้ย
อุ้ยเอาดี
ฮะ เอา
โอ้ยคุยเหอะต้องให้กูหาไปอะไรอีกเดี๋ยวหาวะ ยืนรอเลย
เฮ้ยอย่าใครมันเข้าใกล้เฮ้ยอย่าเข้าใกล้ตอนนั้นปิง อย่าอยู่ใกล้เกินมันจะโกรธ
ตัวอะไรวะ
กู ไม่อยากจะทำให้มันโกรธ
อย่าส่องไฟ
เฮีย ตัวเฮียอะไรเนี่ย
มึงก็กวนตีนมึงว่าเสียงมา
ไม่มีใครตามมา ก็ดีนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี
ใช่มันกวนตีนวะ ผมห้องต่อไปแล้ว
กูได้แล้ว
ไป
เปิดเลย
ไม่มีที่อ่ะ
มันคือตอนแรกกูนึกว่าคลิปนี้มันจะง่าย
ไอ้เหี้ยมือแหละ
ซื้อของตอนนี้กูเก็บของอยู่เนี่ยกูจะได้ไปซื้อของกับเซบาสเตียน
มัน
เออ
เอาโดนแบบ
เหี้ยเอ้ย แล้วเราแบบไหวตัวทันไง เฮ้ย
มันมืดอ่ะมันยากก็อย่างเงี้ยแหละหนูคือไม่รู้ว่ามีประตูไหนบ้างต้องเช็คก่อน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
นี่
แรกบอกไม่ได้ ก็มอง
เลย กระดอกระดอ
กระพริบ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 
นะ
แล้วมาตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่ขึ้นมาเอาขึ้นมาเราต้อง
ตัวนี้
กู
สู้เราต้องสู้
ไม่รู้ว่า
แอบ
เราขึ้นมา
กูแอบ
เอา
กูรอดกูยังไม่ตาย
รอด
ไอ้มัว
อ้าว
เนี่ยยังงงอยู่ครับ
ไอโมออยโมไม่ตายโอเค
ร้องอะไรก็ได้มันไม่ใช่ไฟ
27แล้ว27แล้ว
ได้เสียงไฟฟ้า
พี่อะไรเนี่ยโอ้ยแก้
อ๋อ
puzzle แล้ว
นี่ห้องอะไรเนี่ยแล้วห้องทำไมต้องห้องในใช้นี่ด้วยวะห้องอะไรเนี่ย
เก็บสตังค์ก่อน
เราต้องเข้าตรงนี้
นี่ไงตามไอโมเลย
โอ้เรียบร้อยมึงต้องใส่คีย์การ์ด
เรียบร้อย
อ๋อเช็ด
เอ้ย
นี่กูแหลก
ทำไมมันกระพริบอ่ะ
เข้าไปแล้ว เออกูแหลกกูแหลก
ไอปิงตายแน่ไอ้เหี้ย
ได้แล้ว
แคนโดมิเนียม
เหมือนกูจะเล่นยังไงอ่ะกูถามหน่อยกูจะเล่นยังไง
เดี๋ยวต้อง
เอ้าแล้วทำแล้วอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
โอเคไปแล้ว มันไม่เห็นเราเลยมันไม่เห็นมันไม่มีใครเห็นเราเลยไงมันเลยไปเลย
ไม่เห็น ใช่ถ้าเกิดใจก็มันเห็นไม่แต่นิดเดียวคือมันตามมาเลยนะ
เพราะว่าเราอยู่ในห้องนี้ด้วยมันเลยไม่เห็นเราเลย
ใช่
แล้วกูก็ได้นี่ละขี้มา
เสียตาย กูก็ได้กี่การแล้วว่ากูกำลังจะมาขายแล้วขนมมันเนี่ยมา
ไปเว้ย
เอาแล้ว มานี่มาเร็ว
อุ้ย เชี่ย
โอเวนเดอร์เซน
ทำแต่ตอนนี้มันโดนเป้งเป้งเป้งเลย
ขอกล่องยาหน่อยดิเลือดเหลือ45
โดนไอ้เหี้ยนั่นโดนตบเดี๋ยวก็ตายแล้วนี่หว่า
เฮ้ยอะไรวะทำไมมัน
เฮ้ยไป
บังคับให้กูเห็นข้างบนอ่ะ
รีบจังอ่ะ
เปล่า
มือรอ
ตัวมันโดนเฉย
เฮ้ยมาแล้ว
ไอสเตชัน
เฮ้ย
ไม่นะ
กูไม่อยากจะมอง
เดี๋ยวมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวมา
ไอ้เหี้ยหน้าก็น่าเกลียดยังจะให้กูมองอีกไอ้เหี้ย
น่ารักจะตาย
ตัวห้องเลย
อีกแล้วคีย์การ์ด
ให้กูหยิบ แล้ว
3-2 แล้ว
เอ ห้องใหญ่
หาของก่อน
ไอ้เหี้ยก๋วยเตี๋ยว
เอ้ยหาของอยู่ หาของอยู่เฮ้ย เป็นบ้าไหม
กับพริบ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 
กูตัวนี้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 
ไม่รู้ ไอ้ปิงไม่รอดแล้วไอ้เหี้ยปิงตาย
ตายก็ตายดิไอ้เหี้ยกูมีเหรียญชุบมึงแกอะไรอ่ะ
เนี่ย
ไอ้ปิงมึงมาย้อนกลับมาห้อง
อุ้ยไอ้เหี้ย
มึงมาสามารถกูรอด
โอ้ย
เฮ้ยไอ้ปิง เฮ้ย
อะไร
เห็นตัวพวกมึงเป็นสีฟ้าวะเนี่ย
เฮ้ยพวกมึง กูยังไม่ตาย
แล้วพวกมึงกูอยากหาของ
เฮ้ยเอาดิ
มองไม่เห็น
ตัวบนล่างกูจะหาความลับ
อ้าวทำไมกูยังไม่ตายวะ
มึงมันฟอร์มช่างไงไม่ใช่ มึงมันโชคดีไงมึงเลยไม่ตาย
ใครมันเปิดประตูต่อไปเลยอ่ะกูหาความไม่เจอ
ตัวต่อไปอยู่ไหนอะ
นี่เหรอ
กูเสียงใครมันประตูมันเปิดว่ะ เดี๋ยวกูยังไม่ได้ตามไปหรอกนะกูหาของก่อน หาของตอนนี้ก่อนเดี๋ยว
ถามพวกนี้ดิมันมีห้องอยู่อ่ะ
เหี้ยโคตร
แต่กูเจอห้องพิเศษเฮ้ยแว่นตา
เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกโป่ง
อ้าวใครยึดสมุดกูไปอ่ะ
โอ้ยอันนี้เซบาสเตียนตัวนั้นปิงปิงกดปิง
ผี
อันเนี้ย
ไม่มึงจะหลอกกู มึงจะให้กูตายนะสิ
กดเองก็ได้วะ กดเองก็ได้วะมันไม่ตายนะ กูได้
เซบา
เป็นมิตร
เพื่อนแล้ว
สเตียนมันยึดสมุดกูไหมอ่ะ
ด้วยซ้ำ
กูได้เพื่อนแล้ว
มันเป็นมิตรด้วยซ้ำมันไม่ฆ่าเราหรอก
มันเป็นแค่ภาพหลอนในศาสตร์มันแบบมัน เหมือนไม่มีเพื่อนอ่ะ
โง่เอ้ยไอ้โง่เออไอ้โง่เอ้ยแม่งไม่อยากมีพวกไม่อยากมีเพื่อนพวกเหยียดคนผิวแดง
อ้าวไอ้เหี้ย
เพื่อนแล้วเพื่อน
ไอ้พวกคนเหยียดผิวแดง
บ้า
ไอ้พวกเหยียดผิวแดงเหยียดผิวแดงอี
เฮ้ยรอ เฮ้ย ไอ้นั่นน่ะ
อยู่แดงอะไร
เฮ้ยรอกู
คิดว่าตัวเขียวแล้วมึงเฟี้ยวเหรอวะฮะมึงคิดว่ามึงตัวเขียวแล้วมึงเฟี้ยวมากเหรอวะแม่งเหยียดคนผิวแดง
อ่ะแล้วมึงผมแดงมึงเฟี้ยวมากเหรอไอ้เหี้ย
เนี่ย
เอามึงเหยียดคนผิวแดงเนี่ยมึงเหยียดสีแดงเอามึงเหยียดสีแดงเอา
อ่ะ มึงเหยียดสีกูก่อนมึงบอกว่าอะไรสีเขียวแล้วเฟี้ยวอ่ะกูบอกกลับมึงไง
แล้วเขาว่าเฟี้ยวมันเหยียดเหรอครับพี่เฟี้ยวเหยียดเปล่า
แล้วตะโกนเปิดตรงไหนนะความเปิดประตูเนี่ย
อ่ะเฟี้ยวไงทำไมอ่ะ
นี่เจอแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมึงเฟี้ยวมากเหรอเหยียดคนผิวแดงมันเป็นอยากเป็นเพื่อนกับมึงด้วยซ้ำมึงไปด่ามันทำไมวะ
แต่ระดับปัด
กูด่ามันตอนไหนไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ด่ามันเลยเหี้ยมึง
เอ้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเงียบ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 
เอ อแล้วแต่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 เออ
ห้อง36แล้วเว้ย
เฮ้ยกูมึงอย่าเพิ่งเปิดประตูนะ
อโดมิเนียมมา
กูจะหาของ
เรียบร้อยคิวเปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยดิ
ไม่ได้เปิดเลย
ไฟกระพริบป่ะ แล้วไฟกระพริบไหมเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยกูมีกระสุนปืนลูกซองว่ะ ไม่ใช่กระสุนปืนไอ้ยี่ฐาน
มันเป็นแบตเตอรี่
เอาไว้ทำไม ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ใส่กับแบตไงแต่เราไม่ได้ใช้ไฟ
ตอนนี้คือ
ไฟ
กูหาช็อตที่ต้องไปตัดอยู่เนี่ย เอาไปลงช็อตด้วยเพราะว่าจะเด่นช็อตนะไอ้เหี้ยกับคลิปไอ้สัตว์
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องกูเอาตู้นี้เลย
ไอ้มึงแย่งตู้กูไหมวะเฮ้ย
อ่ะไอ้ปิงตายอ้อ
ต่อไอ้เหี้ยมึงให้มันผ่านไปเร็วๆมึงรีบๆผ่านไอ้เหี้ยกูจะตาย
อ้าว เอ้ย
โอ้มัน
คิวมึงแค่ไว้แบบมึงไม่ปล่อยมันตายหายไปวะ
เหี้ย ไปต่อ
ประตูนี้ปะ
เอ้ย
ไปกันต่อ
กูฟังเสียงให้เหรอ
ประตูนี้ปะกูไม่เห็นมันไปทางนั้นอ่ะ ไอ้ปิ้ง นั่นไงกูว่าแล้ว
ปีนี้ตายแน่
ไอ้จริงมึงอย่าเปิดมั่วเลย
ไอ้เหี้ยเลือดเหลือ 4%
อุ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่อีกแล้วเกือบแล้วกู
เอ้ยใครมีกล่องยาบ้างไหมวะเลือดกูเหลือ 4% น่ะ
เนี่ยไม่มีเลยไม่เจออะไรเลยไม่เจอของเลยที่ผ่านมาแค่จะไม่
ไอ้หมอ
เดี๋ยว
เจออะไรเลย
กูเก็บ
ไม่เจออะไรเลย
หาเงินไปซื้อของจากเสียบัตเตีย
กูได้กระสุนปืนลูกซองแล้ว
มึงหยุดเรียกกันเลย
ไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมเลือดกูลดเนี่ยโห
มองตาคนน่ารัก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ลิ้นชัก โอ้เยอะเกินตัวไอ้ตัวดำๆเนี่ย
เป็นเหมือนบ้าน ชอบอยู่ของเงิน
เฮ้ยเครื่องคิดเลขว่ะ
กลับคลิปมายังไม่กลับคลิปโอเคเฮ้ยเทเลตไอ้เหี้ย
บ้า บ้าบอ หลบไปเลยคนเลือดน้อยหลบไปเลย
เวียดนามว่ะ
มันเวียดนามยังไงก่อนละ
ว้าวเยอะเรื่องเลย
โคจะรัสเซีย
เอา
โอนมา
ใครเปิดอ่ะ
ตู้ยังไม่ได้ให้เปิดเลย
กูอยู่ไหนวะตู้ นี่ตู้กู
เก็บ Smoker เก็บ Smoker
โอ้ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเข้าตู้ไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวมึงเข้าตอนนี้
ไม่แจ้งไอ้ควาย
ตัวนี้มันมาช้ามันต้องมาใกล้ๆก่อนแล้วค่อยเข้า
เฮ้ย
เฮ้ยที่นี่
ใครรอด
หลบ
ที่ไหนอ่ะเฮ้ยที่นี่มันที่ไหน
เฮ้ยกู
เออนั่นแหละ
ที่ไหน
ก็เขาที่เกิดตะเกียงมาแล้วมันไม่บอก อ๋อนั่นแหละมันเนี่ยที่กูบอกว่าชิน Smoker มี jump scare ใหม่คือถ้ามึงโดนมันชนอ่ะมันจะ มึงวา
Let's check the index, shall we?
ไปอีกโลกหนึ่งเว้ย
เฮ้ยกูใช้เหรียญเกิดได้ไหม
ไอ้ควายกูตายเลยเหี้ยโอ้พ่อมึงตายไอ้ควายเอ้ย
มึงใช้ไปสั่ง
ครับผม
ไอ้ตัวเหี้ยนี่กูก็ว่ากูแอบในตู้แล้วนะมึงยังจะ
Green
แต่มี
เอากู
smoke.
คนเก็บ
มาหาพ่อ
ไอ้นี่มานะมันจะผ่านเหรอมี
Have I seen that before?
คนเก็บไอ้นี่มานะ
เออมันมีคนเก็บมาใครวะ
You really want to get back in there?
ใครรอดบ้างอ่ะ
เหี้ย
All right.
ไม่มีใครรอด
ใช้เหรียญเกิดก็
เนี่ยแล้วมันมาจากไหนวะ
เอิมพวกมึงอยู่ที่ไหนกัน
Lantern ของใครอะ lantern ของใครว่าใครเก็บมานี่เราไม่ได้ทำไม่ได้แปะแล้ว
ขอไอคิวแน่เลยไม่บอกไอคิวแน่
ไม่ได้ทำแปะ
เอ้าเหรียญกูหายแล้วพวกมึงอยู่ไหน
ไอ้ปิงมึงเดินไปที่กล่องดิปิง
กดรีโมทตัวสิ
มาแล้ว
อยู่โลกนี่ปิง อยู่โลกของมันเลยนะมึง
จะไหลเลยแม่งคุยกระดอ
มันตัวคิวตัวนี้มันมาช้าคิวมันต้องมาใกล้ๆก่อนแล้วค่อย หรือมึงมาหลบกูก็ได้นะถ้าเกิดแบบถ้าเกิดมันมีช่องว่างๆแบบห้องกว้างๆพอมึงจะหลบได้แล้วกูบอกเลยว่าหลบได้ไหม
ถึงประตูที่45แล้วทำไมกูไปต่อได้แค่นี้วะ
ปิงอุ้ยไอเฟสเตชันด้วย ปิงไปไหนเนี่ย
กูอยู่นี่
เพราะว่าคน
หามึงไม่เจอไงเมื่อกี้มึงเดินไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
ไอเฟส ฮะ
กูตายแล้ว
ไอ้ทามมึงอยู่ไหนอะ
โอ้ไม่เดินตามกูมาเลยเนี่ยกูก็ขนาดอยู่ใกล้ๆกันยังหลงเลยเหรอ
ตากูไม่มีไฟ
กูก็ไม่มีเนี่ยก็เดิน
อ่ะแล้วมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวตามทางมาตามห้องมาดิ จะรีบตายจะรีบตาย
เอิมกูหาห้องไม่เจอ
ไม่ได้เดี๋ยวมึงจะรอกูให้มึงจะรอกูให้วาไปก็ได้นะถ้าเกิดกูไปห้องกรรมอยู่โดนมิสเตอร์โรปี้วาไป
ตอนนี้กูอยู่ห้องไหน กูยังไม่รู้เลย
ไอ้แม่ง โคตรโซโลอ่ะโอ้ผมเกี่ยวจริงๆเลย ว่า
เหมือนมันจะ warp อันนี้ไง มัน warp กูมาแล้ว
I saw you eyeing that one. Keycard's on the table, by the way. Should probably grab that before you leave.
เป้ง เอาไป เอาไป
โอเคขอบใจที่ได้อยู่
ลื
แค่ได้
มเอานี่มา
It's you. Oh, hey, I'll make this quick considering your friends have already met me before. Name's Sebastian, and I am just a local selling his wares in exchange for any resource you probably stumbled upon already before getting here.
ไอ้ปิงไม่เคย ไอ้ปิงไม่เคยเจอด้วยเหรอปิงยังไม่เคยเจอเซบา สเตียนโซแลนเหรอ อ๋อปิงมันยังไม่เคยเจอเซ บาสเตียน
Simple enough, right?
มันเลยยังออกมัน
โอ้ย
Items are on my tail, batteries on the desk next to me, and the key card's on the table beside the radio.
ต้องคุยกับเซบาสเตียนก่อน
ไอตัวเฮี้ยนี่แหละที่ฆ่ากูเนี่ย
ใช่เหรอไม่ใช่
แต่มันก็ถูกอยู่นะเซบาสเตียนเป็นตัว ทำให้พวกนี้แม่งหลุดออกมา
ไอโมกูบอกว่า กูจะบอกว่ากูหาช็อตเด็ดไม่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ปิงบอกปิง
ไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยปิงตายไอ้เหี้ย
ปิง
ไอ้เหี้ย
โคตรกาก
ปิงมันมาปิงมันมา
Back just to squander it again.
กูตายแล้ว
ไอ้เหี้ยปิงโดนเวียดนาม
เผื่อของสองมา
กูกดเสียงพิงกี้แล้วแม่งมาเลย
ไอ้กล่องพยาบาลมันไม่ได้ที่ กูให้มึงไป
What were you doing? Were you trying to catch the bullets or
เรียบร้อย เซบาสเตียนมึงเอาแฟ้ม
ตาย
something?
เอกสารกูไปเก็บเลย
เอาเดี๋ยวแล้วกู
สุดท้าย ก็ต้องกลายมาเป็นคนดูเหมือนเดิม
มึงแบบมึง โอ้ยอาร์ตแต่อาร์ตเดี๋ยวกูไปถ่ายที่ตายให้จะได้เล่นรอบสองให้
ไอโม กูหาช็อตเด็ดไม่ได้เลยแล้วกูจะตัดลงช็อตยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเล่นรอบต่อไปรอบต่อไป ยากจะไปนะแบบไร้แสงไฟแก ไม่อะไรก็ต้องทำให้ศึกษาเล่น แล้วคนเดียวมันดูเหงาเหงาอ่ะเพื่อต้องตายแล้วก็ รอให้แล้วก็เล่นตาต่อไป
ตอนแรกก็นึกว่า คลิปนี้มันจะง่าย
เฮ้ยกูอยากโดนบิดถ้าบิดมันมี jump scare ใหม่ เออ พวกมึงเห็นว่ากูตายยังไงใช่ไหม แล้วกูไม่เห็นศพพวกมึงเลยนะคือแบบมีแค่ของตกเอาไว้อะแล้วศพพวกมึงโดนวับเพราะว่ามึงโดนวับไปพวกมึงแล้วไปโลกของเห็นลมเตอร์
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม